ราคานะคะเริ่มต้นเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้น ไม่จำกัดเวลาไม่อั้นชิ้นใหญ่มากอะไม่รู้จะกินยังไง ร้าน kokinaemsae เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีราคานะคะเริ่มต้นเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้น และไม่จำกัดเวลาไม่อั้นเฮ้ยถูกถูกคุ้มคุ้มๆอยู่ย่านบางนา ซึ่งตอนนี้เราก็ได้สั่งไปประมาณนึงแล้วนะ ประมาณนึงที่บอกก็คือแทบครบทุกเมนูเหมือนกัน เพราะว่าหิวจัดมากเวอร์แต่มันก็จะมีเมนูที่เราสามารถไปตักได้เองด้วยเหมือนกันนะก็จะเป็นพวกของทานเล่นต่างๆ แล้วก็พวกเครื่องเคียง แล้วก็หม้อเขาน่ารักมากเลยทุกคนเตาถึงแม้ว่าจะยังไม่มีตะแกรงก็เถอะ คนเยอะมาก เพราะว่าคือทุกคนเลิกจากไบเทคมาปุ๊บก็มาที่นี่หมดเลย ร้านนี้ดังจริงนะเนี่ยทุกคนโอ้เพราะว่าเสียงดังไง ไม่ใช่ชื่อดังเสียงดัง แล้วก็คือสองเราชอบเตาเขามากเลยทุกคน เพราะว่ามันจะมีที่ให้ใส่แบบว่าไข่ใส่ข้าวโพด แล้วก็สามารถใส่ชีสได้ด้วย แต่ว่าข้างๆนี้อ๋อแล้วก็มากินคู่กับหมูย่างไก่ย่างไง แต่ว่าสำหรับชีสเนี้ยถ้วยแรกเขาจะให้ฟรีนะ ถ้าเกิดว่าถ้วยต่อๆไปถ้าเราอยากได้ก็จะราคา ยี่สิบเก้า บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินชีสอะไรอย่างงี้เพิ่ม ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ และอาหารเกาหลีที่เราสั่งนะคะ ก็ได้มาเสิร์ฟแล้วสองสั่งอันนี้มาด้วยข้าวยำเกาหลีหรือว่าบิบิมบับนะ ก็คือว่าน่ากินมากทุกคน คือเขาเสิร์ฟมาเป็นอย่างนี้เลยสองแอบเฉาะไข่ไปแล้ว เพื่อทำการยำ ถึงเวลาการกินข้าวยำที่เรายำไว้เมื่อกี้แล้ว หน้าตาก็คือได้อยู่นะเนี่ย จริงไหมตักไปเลยแบบจุกๆอืม อืม ข้าวยำดีมากทุกคนคือมันหอมอ่ะ มันหอมน้ำมันงาด้วยอ่ะ แล้วผักคือผักสดมากๆ คือมันกรอบอ่ะ ดีมากจริงๆ อันนี้ดี อันนี้ชอบเลยอ่ะมาลองชิมต๊อกกันบ้าง อืม คือเขาจะมีเป็นทั้งต๊อกแล้วก็โอเด้งมาเลยนะ อืม คือต๊อกเขาก็หนึบหนับดีทุกคน แล้วก็รสชาติคือมันจะเผ็ดนำแล้วก็หวานหวานตามนิดหน่อยของว่าดีนะ คือของชอบไง เพราะว่ามันไม่ได้หวานเท่าไหร่ยังไม่หมดนะคะ เรายังสั่งจับแชร์มาด้วย โอ้ยเขาใช้วุ้นเส้นเกาหลีเนี่ย แค่ดูก็รู้เลยว่าแบบเออ มันคือวุ้นเส้นเกาหลี เพราะเส้นมันจะใหญ่กว่าปกติ คือว่ารสชาติมันก็จะมีความแบบว่าเค็มๆอะไรอย่างเงี้ย หวานๆหน่อยๆ รสชาติแบบจับแชทั่วไป แต่ว่าที่แปลกนิดนึงก็คือเมื่อกี้รู้สึกเอะๆก็คือมันมีกลิ่นของพริกหยวกอ่ะ มันอาจจะแบบแปลกหน่อยแต่ว่ารสชาติดีนะ แต่ว่าแค่กลิ่นพริกหยวกตอนแรกที่กินเข้าไปอ่ะมันแรงเกินไปหน่อยนิดนึงอ่ะ
Lucky lucky my super lucky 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 마치 마치 그 느낌
เป็นเมนูของทอดด้วยนะทุกคน มีเป็นพ วกแบบไก่จ้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เป็นไก่ทอด ก็คืออันเนี้ยเราสั่งมาหนึ่งแล้วเขาเสิร์ฟมาแบบกระจุ๋มกระจิ๋มมาก อันเล็กเวอร์ ก็คือไก่หน้าตาเหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆนักเก็ตอะไรประมาณนี้ปะกับน้ำจิ้มไก่ อืม ไก่มันจะคล้ายๆเหมือนแบบไก่คาราเกะที่มันชอบร้องเพลงปะ
ให้มาคาราโอเกะ
เออ
แม่เอือมแล้ว
แม่เอื่อมแต่คือวันนี้ก็จะหน้าแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไปซ้อมรับปริญญามา แต่ว่าอยากจะบอกว่าที่เนี้ยกุ้งเขาตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะดูดิ โอ้ ให้เทียบกับช้อน ใหญ่มากเลยนะ ชิมเลยดีไหม จริงๆคือสองก็แอบดูร้านนี้กับฟองไว้หลายทีแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาแถวบางนาเลย แล้ววันนี้ได้มาก็เลยแบบว่าต้องแวะมากินให้ได้ ใช้มือแล้วละกัน หืม เฮ้ยคือกุ้งสดดีเลยนะเนี่ย คือแบบว่าเนื้อมันเด้งอยู่ เออ แล้วมันก็ตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำมาก คือถ้าเกิดว่าใครสายกุ้งนี่ก็ถือว่าเด็ดเลยนะห้ามพลาด นอกจากกุ้งแล้วซีฟู้ดก็ยังมีอย่างหนึ่งก็คือปลาหมึกนั่นเอง ชิ้นใหญ่ชิ้นโตแบบนี้เลยนะเนี่ย อันนี้คือหมึกอะไรหมึกสายปะน่าจะเป็นหมึกสายแปลว่าเขาไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ เออหมึกไว้ตรงเวลา
เรื่องกันเลยนะ
ปลาหมึกก็ดีทุกคนคือตัวปลาหมึกมันจะมีรสชาติอยู่แล้ว เพราะว่าเขาหมักซอสมาเนี่ยจะหน้าเป็นเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เนื้อแบบว่าสดกรุบกรับดีทุกคนดีเลย แล้วก็ร้านนี้เขาจะมีเป็นซี่โครงหมูด้วย ชิ้นใหญ่มากอ่ะ ไม่รู้จะกินยังไง มีกระดูกอ่อนด้วยนะ เดี๋ยวตัดให้ดู นี่เป็นซี่โครงติดกับกระดูกอ่อน น่ากินมากอ่ะ อืมก็ดีนะทุกคนคือกระดูกอ่อนมันก็อ่อนดีอะกระดูกก็แบบไม่ได้แข็งอะไรอะก็ถือว่าใช้ได้เลยดี แล้วก็ข้าวโพดข้างๆของเราก็เลยเดือดปุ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 ดแล้วพร้อมกินมาก น่ากินมากของชอบเราเลยข้าวโพด
อร่อยเหรอ
เหรอแนะนำให้เป่าเยอะๆเพราะว่าขนาดเป่าไปแล้วก็ยังร้อนอยู่ แต่ว่าอร่อยอะคือข้าวโพดเขาหวานอะ ดีงามมากข้าวโพดคือดีมาก อันนี้คือเมนูสำหรับราคา สามร้อยสี่สิบแปด บาท จริงๆจะมีเป็นเนื้อไก่ด้วย แล้วก็มีไส้กรอกด้วย แล้วก็มีเป็นคอหมูด้วย แล้วก็มีของกินเล่นอีกเยอะแยะที่สองไม่ได้สั่งมา ถือว่าเมนูเยอะมากเลยนะสำหรับร้านเนี้ย
นั่งกินตั้งแต่เช้า
ยันดึก
เออ
มาชิมไข่ตุ๋นแกคือแบบว่าร้านปิ้งย่างเกาหลีแบบ น้อยร้านนะที่มันจะมีแบบว่าหลุมๆอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ก็มีด้วย
ระวังร้อน
เป่าแล้วเป่าแล้วแหมเตือนก่อนเลยนะโอ้ยเนื้อเด้งดึกมากดูดิเอ้ยเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
อืม
นะ
เฮ้ยไข่ตุ๋นมันแบบว่าเนื้อนุ่มมากทุกคน แล้วก็เขาปรุงมารสชาติเค็มๆหน่อยๆอ่ะดีเลยนะ คือถือว่าแบบกินแล้วลื่นคอมาก อีกอย่างหนึ่งข้อดีของร้านนี้คือเขาเปลี่ยนกระทะบ่อยมาก ถ้าดำปุ๊บเขาเปลี่ยน เราไม่ต้องบอกเลย คือแบบแม่ถึงกับเอ่ยปากชมว่า เออดีนะที่แบบว่าพอกระทะดำปุ๊บเขาเปลี่ยนเองเลยใช่ไหมแม่เขาเปลี่ยนกระทะบ่อยไหม
ใช่ค่ะ เปลี่ยนบ่อยมาก <laughs> รับรอง
เขามีแต่ย่างให้แม่กินอันนี้ให้แม่ย่างกิน
คือแม่มีหน้าที่คือย่างกับตัด แล้วก็ตักให้คนอื่นกิน ตัวเองไม่กิน
แล้วตัวเองไม่กิน
นี่ร้านนี้จะเป็นสามชั้นอุ้ย
อะไรวะเนี่ย
เป็นสามชั้นสไปซี่จุ่มหน่อย จิ้มน้ำมันงาสักนิดนึงเพิ่มความหอม อ่าอ่า โอ้ยดีแบบมันก็มีความนุ่มไงสามชั้นมันก็จะแบบติดมันใช่ป่ะกินกับว่าน้ำจิ้มที่เป็นเหมือนโคชูจังอะแล้วกินแบบผสมกับน้ำมันงาเข้าไปอีกโห ดีชอบมาก เลิศอันนี้เป็นสามชั้นซอสเค เคอะไรอ๋อสามชั้นเคซอสอันนี้เราจะกินแบบว่าใส่เกาแท้ๆบ้าง จิ้มน้ำจิ้มจ้าค่ะฟาดผักเลย เฮ้ยทำไมกระเทียมใหญ่จังเขาไม่หั่นกระเทียมมาเลยอะคือให้มาทั้งอันอย่างนี้เลยอะพริกเขาก็ให้มาทั้งอันนี้เลย
เขาให้กัดเลย
เอาเอากัดตัดเอาแล้วกันนี่ perfect มากเลยนะคำเนี้ย หืมหืมคำนี้ดีมากคำนี้ให้ร้อยเต็มร้านเอ้ยไม่ใช่ให้ให้ร้านเต็มร้อยเออพูดผิด
พูดยังย้อนแย้งเลย
พูดสลับไปอีกอีกอย่างหนึ่งเลยนะข้อดีของร้านนี้คือเขามีน้ำจิ้มให้เลือกหลากหลายมากหลายอย่างมากก็คือไม่สามารถตักมาได้หมดเลือกเอาตามใจชอบเลยอะ
뭘 고를지 몰라 준비해봤어. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes.
จริงๆแล้วร้านเนี้ยนะคะเขามีเมนูเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าสองอะสั่งมาได้ไม่ครบคือถือว่ามีเมนูหลากหลายมากแล้วแถมยังไม่จำกัดเวลาด้วยทุกคนคือกินได้ยาวๆเลยแล้วก็บริการดีเวอร์ถ้าเกิดว่าใครอยากมาลองนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้านกิโกะเนเอ้ย kokinaemsae อ่าชื่อร้าน
โกกิ
kokinaemsae อยู่แถวๆบางนาอยู่ซอยบางนาตราดยี่สิบสามหรือว่าอยู่ติดกับบิ๊กซีเลยอะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้สองด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้สองขอตัวไปกินของทั้งหมดนี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย